เอาละครับเข้าสู่เบรกสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมมีคนส่ง SMS มาเยอะเลยนะครับเขาถามว่าพี่ชาติคะทำไมรายการ The Secret ไม่ตอบ SMS ครับที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ตอบนะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่างที่บอกนะครับเรามาเช้าๆอย่างนี้นะครับเราจะมาเอาใจคุณผู้ชมนะครับสถานี Health Plus Channel ของเรานะครับเราจะตอบ SMS ให้ได้มากที่สุดรวมถึงการรับสายให้ได้มากที่สุดนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แน่นอนครับนะจันทร์ถึงอาทิตย์ด้วยนะครับ SMS แรกฮะเริ่มเลยเห็นไหมเริ่มตอบแล้วนะคุณผู้ชมนะขอบพระคุณนะครับนี่ส่งมาจาก โคราชนะครับที่นะให้ใส่เครื่องหมายคำถามมาว่าทำไมไม่เคยตอบ SMS เลยช่วงหลังๆป๋า
ฮะ
ไม่ค่อยได้ตอบไงเราก็จะมาคุยเรื่องอะไรหลายหลายเรื่องเยอะนะครับอ่ะ
อ๋อ อ่า
SMS แรกครับจากพัทลุงฮะส่งมา32 SMS นะครับขอบพระคุณมากไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะเอาสัก20ก็พอนะครับเปลืองตังค์นะครับคุณมนทนานะครับผมมนทนา
มนทนามน
จากพัทลุง เกิดวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2509 ปีมะเมียนะครับผม
อ่า เดือนพิกาใช่ไหม
ครับ
เดือนพิกาก็12 นะวันอาทิตย์ก็เลข1 นี่ปีมะเมีย
นะครับ ถามมา 4เรื่องครับป๋าให้ 5 นาทีนะ
สี่เรื่อง สี่เรื่อง
งานเงินลาภสุขภาพครับผม
อ้าวงา
เชิญครับ
น นี่นะงานก็ต้องฐานกรรมะ นะ
นะครับ
เงินก็ต้องกระดุมพระ
ครับผม
ใช่ไหมกระดุมพระนี่เรื่องเงินแล้วถามอะไรอีก
ครับผมงานเงินสุขภาพแล้วก็โชคลาภ
สุขภาพเขาเกิดวันอาทิตย์
ครับ
สุขภาพนี่ต้องดูที่ดาวอายุ
เอาละแหมวันนี้มันฮะทุกวันพฤหัส
เห็นไหม มันเป็นสูตรสำเร็จเขาถามเรื่องสุขภาพ
ครับเป็นยังไงครับสุขภาพก่อนเลย
สุขภาพเราก็ต้องดูเลข2อันนี้สุขภาพ
นะครับ
แล้วมีเรื่องอะไรอีก
แล้วก็โชคลาภ
โชคลาภโชคลาภต้องดูลาภะ
อ้าวแม่นี่ฮะอยู่กับผู้รู้ฮะต้องบอกว่าอาจารย์โกวิทนี่อยู่กับวิชาโหราศาสตร์มา30
เห็นนะ เห็นนะ
กว่าปีฮะต้องบอกว่าอาจารย์คือเป็นผู้สอนโรงเรียนอะไรนะครับอาจารย์
ใช่ไหม โรงเรียนเซกเบียน
กี่ปีฮะสอนที่เซกเบียน
20 ปี
20 ปีแล้วก็มาเรื่องโหราศาสตร์
เป็นครู20 ปี
โอ้นี่ฮะชัด
ใช่ไหมจบปริญญาตรีประสานมิตร
ครับผมมสว
เรามีเวลาเราจะสอนใครเนี่ย
ครับ
เราใช้หลักการสอน มีอุปกรณ์การสอนเตรียมการสอน
ชัดเจน ครับครับ
เอามาเรื่องนี้ก่อน
ครับผมอ่ะ
เอาถามเรื่องเงินใช่ไหม
ครับเงินก่อน
เรื่องเงินดาวศุกร์ ดาวศุกร์ตัวนี้กระดุมพระเราก็โยงไปตรงนี้ใช่ไหมปั๊บตกโยงตรงนี้เขาเรียกว่าทาสา
อือฮึ โอ้ไม่ดีสิ
ก็แปล ว่าเหนื่อย
นะฮะ
ใช่ไหมแต่วาสนานี่ไปที่โภคา
ดีสิ
โภคาก็แปลว่าอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นเวลามีเงินมีทองเนี่ยนะให้ไปซื้อที่ดิน
ครับ ชัดเจนนะฮะพี่มนพนาฟังไว้นะครับ
นะซื้อที่ดิน แล้วรวยนะแล้วจะรวยใช่ไหมดวงนี้วาสนาเนี่ยเขามีที่ดินพันธุเป็นสุภะแสดงว่าจะมีวาสนาในยามแก่ในเรื่องที่ดิน
ครับผม
บ้านเขามีศาลศักดิ์สิทธิ์
โอ้ชัดเจนเนี่ยฮะเห็นภาพเลย
เลข9 ใช่ไหมแสดงว่าดวงนี้ถ้าตั้งศาลพระภูมิจะดีมาก
ฟังไว้นะครับพี่มนพนานะหรือว่าอยากจะปรึกษาอาจารย์กวิทก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์น้องแหม่มที่เบอร์มือถือไว้นะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะ
นะครับ นะ ตอนนี้มาดูเรื่องงาน
ครับ
เรื่องงานคือเลข2 ใช่ไหมเลข2นี่มันก็โยงไปตกหีนะใช่ไหม
ครับ
การที่ตกหีนะนี่แปลว่าพื้นฐานการงานไม่ค่อยดีนัก
โอ้ยตายละ
นะมาตกเลข12ครับเพราะฉะนั้นดวงนี้ถ้าเลข2ไม่ดีเราก็ต้องหาตัวช่วย
อ่ะ
ใช่ไหมเลข2ไม่ดีตัวช่วยก็คือเลข5ใช่ไหมครับเลข5ตัวนี้ก็คือว่าถ้าคุณไปทำงานอะไรเกี่ยวกับมีเจ้านายเป็นผู้หญิงเนี่ยมาตาเนี่ย
อือฮึ
ก็จะดีมากนะไปทำเกี่ยวกับธาตุดิน
นะครับผม อืม
หรือไปทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรก็ได้
ครับผม
นะครับก็จะดีนะคุณมนพนานะ
ชัดเจน นะครับผม
ทีนี้ตัวอักษรเขามอม้า
ครับ
มอม้านี่ก็คือเลข5 ใช่ไหม
โอ้นี่ฉีกให้เลยนะ
อาชีกให้เลย
โอ้โหชัดเจนฮะ
ใช่ไหม วาสนาเขาเลข5เนี่ยเขาก็ดีเพราะว่าฐานเขาเป็นจักรพรรดิ
ครับ นะครับ
ใช่ไหมตัวนี้เขาเรียกว่าจักรพรรดิ
จักรพรรดิ
ก็แปลว่าชีวิตของคุณเนี่ย
บั้นปลายชีวิตเหรอ
เหมือนฮ่องเต้ถ้าไม่ลุยบัลลังก์เลือดก็ไม่ได้บัลลังก์
โอ้โหชัดเจนฮะถือว่าดีสิท้ายที่สุดก็คือดีนะ
นะ มันต้องลุยหน่อยต้องลุยบัลลังก์เลือดหน่อยเพราะว่าชื่อมอม้านี่มันพลังดาวเลข5แล้วตัวนี้เขาเป็นเลข5เขาเรียกว่าจุดตนุใช่ไหมตนุก็คือตัวเขา
นะครับ นะฮะคือว่า อือฮึ
มันตกทาสีใช่ไหมทาสีก็เหนื่อยหน่อย
ครับผม ครับ
แต่ว่าได้ครองบัลลังก์เลือด
ท้ายที่สุดคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้และผ่านพ้นไปด้วยดี
ดี นะครับ แต่ ว่าสุขภาพไม่ค่อยดี
ต้องแก้ยังไงสุขภาพไม่ดี
สุขภาพเลข2แปลว่าอะไร
เออ
เลข2แปลว่าเต้านม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตกทีนะเพราะฉะนั้นดวงนี้ บริเวณขอโทษนะฮะถ้าทรวงอกมีไฝนะถามีไฝแดงก็พอช่วยได้
อือ้ฮึ อืม
แต่ถ้าไม่มีไฝเนี่ยต้องพยายามไปตรวจดูเม็ดแคลเซียมมันจะมีพวกแคลเซียมแล้วมีอะไรเกี่ยวกับพวกนี้
อ๋อ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณมนพนานะหนูต้องไปขอโทษต้องไปตรวจสุขภาพเรื่องเต้านม
อืม อืม
เนี่ยสุขภาพมีจุดอ่อนตรงนี้
ครับ
แล้วอย่าเครียดเพราะเลข2ตัวนี้แปลว่าธรรมลมแห่งจิตแปลว่าเครียด เครียดแล้วไม่ดีนะครับ
ครับผม ชัดเจนนะ
นะส่วนโชคลาภลาภะนะ
ครับผม ครับ
เนี่ยมันตกอลิเห็นไหม
อืมอืม
นะแต่ว่าโชคดีที่ไปตกคำว่าทนัง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นดวงนี้ถ้าเดือน3นะธันวามกรากุมภาก็จะมีโชคลาภ
อ่า
แต่ว่าตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่เพราะว่าไปตกอลิต้องขยันถึงจะรวย
ครับ ชัดเจน
ต้องสู้ถึงจะรวยนะครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคุณมนพนานะครับจากพัทลุงนะครับที่ส่ง
มนพนา
SMS มา30กว่าครั้งเลยขอบพระคุณนะครับสายต่อไปเป็นสายสดครับป๋านะครับคุณละไมจากนครปฐมครับ
คุณละไม คุณละไม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับเป็นไงนครปฐมหนาวเปล่า
อ๋อหนาวไม่มากอะค่ะ
เหรอครับทานข้าวเช้าหรือยัง
<laughs>
ยังเลยค่ะทำงานอยู่ค่ะ
โอเคครับคุณละไมนะวันเดือนปีเกิด
ลำไพค่ะ
อะไรนะ
ลำไพ
มันเขียนละไมไปได้ไงคุณลำไพเหรอขอประทานโทษ
ลอลิงนะคะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
คุณอะไรนะลำไพ
รำไพเสียงใสอย่างนี้แสดงว่าเป็นคนสุขภาพดีสิ
ลำไพ
ก็ไม่ดีเท่าไหร่อะค่ะ
ว่าเลยจัดมา
<laughs> คุณลำไพนี่นะ
อ่ะฮะ
คุณลำไพนี่เขาก็คือดาวเขาพระราหู
อ่ะฮะ
เนี่ยรอเรือชื่อตัวเนี้ยเลข8แกเป็นใจนักเลง
โอเคฮะดูเสียงห้าวๆหน่อยนะ
<laughs> คนนี้ใจนักเลง ใจกว้างให้เขาหมด
วันเดือนปีเกิดมาเลยจ้าเชิญครับ
เกิดวันที่8เดือนตุลาวันจันทร์ค่ะ
เดี๋ยววันอะไรวันอะไรลองทำ
วันอะไรจ้าตัวเอง
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
วันอะไรจ๊ะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
วันอะไร
วันจันทร์จ้ะ
อาทิตย์เนี่ย วันจันทร์
วันจันทร์เนี่ยเลข 2เดือนอะไร
เสาร์วันจันทร์ เดือนอะไร
เดือนตุลาคมค่ะ
เดือนตุลาเดือน 11 11 ลบ7
เดือนตุลาคม ปีอะไร
ปีขานค่ะ
โอ้ชัดเจน
ปีขานอันนี้กระดูกเนี่ย <laughs> ปีขาน
วันนี้
ทำงานอยู่กับโรงน้ำแข็งก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่อะค่ะ
โอ้อยู่ไหนนะ
อยู่โรงน้ำแข็งวัชรพรจ้ะ
โอ้เหรอฮะเรา
นครปฐมค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ปี
เอาแล้ว
ใครอยากไปซื้อก็
บูชาหมอมีดอาจารย์หมอด้วยนะคะเนี่ย
โอ้ยขอบพระคุณมากไซส์ไหนไซส์ไหน
<laughs> ให้เท่าแก่ด้วยให้ตัวเองด้วยอะค่ะ
โอ้เยี่ยมมากครับผมวันนี้อยากรู้เรื่องอะไรจ๊ะ
ค่ะ อยากดูว่า จะอยากมีบ้านมีที่อยู่อาศัยอะค่ะ
ยากหน่อยนะ
อ๋อทำไมอย่างเงี้ยป๋า
ยากหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพันธุการดูบ้านต้องดูคำว่าพันธุแล้วเมื่อกี้พูดแล้วว่าต้องดูเลข7เลข7นี่คือเสาบ้านใช่ไหมเสาบ้านของเขานี่ตกพยายะ
ครับ
ใช่ไหมดวงนี้ต้องทำบุญเกี่ยวกับว่าไปซื้อที่ดินหรือว่าปิดทองลูกนิมิตเพื่อความเป็นหลักมั่นคงของชีวิต
พี่ลำไพได้ยินนะ
แต่คราวนี้แต่นี่มันไปเชื่อมโภคาโภคานี่ก็มีโอกาสโภคานี่แปลว่าอสังหาไง นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาเนี้ยถ้าทำอะไรไม่ได้นะก็ซื้อร่มถวายพระนะคุณลำไพนะครับ ซื้อร่มสีดำถวายพระแล้วอธิษฐานว่า
ค่ะ
อานิสงส์ของการถวายร่มเนี้ยขอให้ข้าพเจ้าได้บ้านภายในเร็ววัน นะหรือว่าซื้อ
พี่ลำไพครับโทษครับอาจารย์ใครขายกล้วยแขกข้างๆพี่ลำไพครับเสียงดังๆ เปิดที่
อ่า
อ๋อดังเหรอคะ
เบาๆเบาๆลดเสียงทีวีลงแล้วฟังทางโทรศัพท์
อาจ้าจ้าจ้าขอโทษค่ะ
ดีมากไม่เป็นไรจ้าให้อภัยอ่ะต่อปะ
เนี่ยแต่ว่าฐานเขาดี ฐานเขาเรียกว่าจักรพรรดิไง
เห็นไหม
เห็นไหม
<laughs> อยู่กับหม้อน้ำแข็งไม่ค่อยได้ยินนะคะ
โอเคครับฟังไว้ก่อนครับ
นะอันนี้ก็ถือว่าโอเค นะแต่ครั้นี้อยู่โรงน้ำแข็งใช่ไหมโรงน้ำแข็งน้ำแข็งนี่ธาตุน้ำ
ครับผม ทำ ฮะ
ธาตุน้ำใช่ไหมธาตุน้ำ
จ้ะ
ธาตุน้ำเขาเป็นลาภะ เห็นไหมลาภะนี่แปลว่าโชคลาภใช่ไหมธาตุน้ำเนี่ยดี นะอันนี้ดีนะครับฐานเท่าไหร่6
ครับ
7เป็น13 18โอ้โหมหาจักรพรรดิเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถือว่าอยู่โรงน้ำแข็งดีแล้วครับ
ดีอยู่แล้วนะพี่ลำไพนะ
นะดีอยู่แล้วนะ ลำไพจะถามอะไรอีกไหมจ๊ะ
พี่ลำไพดีอยู่แล้วนะ
จ้า
พี่นะขอบพระคุณนะพี่ยังไงบอกทั้งโรงโม่น้ำแข็งที่นครปฐมพี่เนี่ย
จ้า <laughs> เป็นลูกน้องกันมา20 ปีแล้วค่ะยังไม่รวยเลย
เหลือไม่เป็นไรแต่ว่าพี่ต้องให้คนดูรายการทุกวันตอนเช้านะรู้ป้าเดี๋ยวผมอยู่ไม่ได้ขอบคุณมากบูชามีดหมอไซส์อะไรไป
ดูตลอดเลยค่ะ ค่ะ จ้าไซส์เล็กค่ะ
ไซส์ไหน ไซส์เล็กนะไม่หรอ
ยังห้อยที่คออยู่เลยค่ะ
เหรอไม่เอาไซส์ใหญ่ไปบ้างล่ะ
ก็อยากได้เหมือนกันจ้ะ
โอเคครับพี่
เพราะเป็นคนอีสานก็อยากได้ไปที่บ้านมันสิ่งไม่ดีเยอะแยะเลยอะค่ะ
โอ้ดีครับพี่นะ
นะ
ขอบพระคุณนะพี่ลำไพนะขอบพระคุณนะครับ
จ้า จ้า
ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือคุณลำไพ
ลำไพ
นะครับเขาบอกว่าฉากสวยขึ้นนะครับ
นี่ ฉากสวยนะ
<laughs> ปีใหม่ทั้งทีปีมังกรมันต้องมีสิ่งใหม่ๆฮะเราได้ฉากนี้มาโดยที่เป็นเขาเรียกว่าจิตนิมิตของหลายๆท่านที่ให้เรามาขอบพระคุณครับชอบฉากก็กดมาได้ขอบคุณมากนี่มีชมฉากด้วยนะแสดงว่าวันดีนะวันนี้นะ
ชมฉาก วันนี้วันดี